ยิ้มไม่ออก โอ๊ต ปราโมทย์ โดนเตือนแรง ซัด อย่ามั่นหน้า สมเพช งานนี้ใครอ่านแล้วก็ยิ้มไม่ออกสุดๆ เมื่อจู่ๆนักร้องร่างหมีโอ๊ต ปราโมทย์ โดนชาวเน็ตคอมเมนต์ติงพฤติกรรมสุดแรงว่า ผมจะบอกอะไรคุณให้นะคุณโอ๊ต การที่คุณเอ่ยว่าชอบคนโน้นคนนี้ มันไม่ดีเลยนะครับ เห็นใจคนที่คุณไปบอกชอบบ้าง บางทีเขาอาจเฉยๆกับคุณ มันทำให้เขาอึดอัด เพราะกระแสแฟนคลับโจมตีบ้างอะไรบ้าง จะชอบจะจีบใครให้มันเงียบๆไปดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งดราม่า มันน่าสมเพชครับ การที่คุณรวยคุณมีชื่อเสียงมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง อย่ามั่นหน้าให้มันมากนัก ขอเตือนจากใจผู้ชายด้วยกัน ฝากทีมงานเอาคอมเมนต์นี้ให้เจ้านายคุณอ่านด้วย เพราะดูแล้วรู้สึกสมเพช ซึ่งหนุ่มโอ๊ตก็เขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ขอบคุณที่เตือนนะครับ ผมรู้ตัวและเจียมตัวตลอดว่าควรอยู่ตรงไหน แฮชแท็ก สมเพช แฮชแท็ก ยิ้ม ซึ่งหลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมถึงบรรดาแฟนคลับ แห่คอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าตัวจำนวนมาก บอกรักสนับสนุนอยู่ข้างๆไปตลอด แม้แต่แพท ณปภายังบอกเลยว่าหนุ่มโอ๊ตเป็นผู้ชายอบอุ่น